One Piece Bounty Rush。
Are you ready?
โอเคครับกับสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว and ไกด์นะครับผมบรู๊คนะตัวละครใหม่บรู๊คบุกถล่มโอนิงาชิมะ บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นสายโล่ที่แบบโอ้โหโคตรโหดเวอร์มากๆ คือเก่งพอๆกับ อี เอ็กซ์ เลยนะครับบรู๊คทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นตัวละครระดับ Legend นะครับแค่เลเวล แปดสิบ เนี่ยก็โหดแล้วนะครับผมสำหรับบรู๊คนะโอเคมาดู skill หนึ่งของบรู๊คนะครับผม Flush Dam Orchestra นะครับผม skill นี้เนี่ยจุดเด่นก็คือแช่แข็งนะครับแช่แข็ง หก วินาที คือโคตรนานครับผมนานมากๆนะแถมลดพลังโจมตีลงตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ วิเลยนะแต่มันก็จะมีตัวละครบางตัวเนี่ยที่แบบว่าไม่ติดแช่แข็งใช่ป่ะอย่างพวกแชงนะครับแต่ว่าทางเกมได้ทำการออกแบบ skill ไว้ดีมากๆนะครับผมกันพวกแชงโดยเฉพาะเลยนะถ้าแชงเคลือบฮาคิเนี่ยเออแชงจะไม่โดนแช่แข็งใช่ป่ะแต่ว่าแชงจะถูก knockback แทนนะครับผมส่วน skill ที่สองนะครับเป็น skill counter นะครับผมภัยหนาวจากยมโลกนะครับผมเมื่อเราเคาน์เตอร์สำเร็จนะผมเราจะได้ buff พลังโจมตีขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเวลา สิบ วิเลยเนาะก็บอกเลยว่าถ้าเคาน์เตอร์ติดเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากๆแถมมีโอกาสมอบสถานะแช่แข็งได้ด้วยนะครับหกวิเหมือนกันคือบรู๊คทุกครั้งที่มีการแช่แข็งเนี่ยหลักๆเลยก็คือหกวิแน่ๆนะครับผมแต่ถ้าเราเคาน์เตอร์ล้มเหลวนะครับผมก็บอกเลยว่ามีโอกาสแช่แข็งศัตรูเหมือนกันนะครับห้าสิบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะลุ้นเอาว่าจะติดหรือเปล่านะแต่ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะรี cooldown นานอยู่นะครับสามสิบสี่วินะครับผมแต่ว่ามันมีข้อดีก็คือคุณสมบัติของบรู๊คนะครับบรู๊คเป็นตัวละคร Legend ที่มีคุณสมบัติของ อี เอ็กซ์ เยอะมากๆนะครับคือคุณสมบัติของตัว meta ยุคเก่ายุคใหม่เยอะมากๆนะครับมาดูว่ามีคุณสมบัติของตัวอะไรบ้างนะครับคือเห็นแรกๆเลยก็คือหนึ่งแหละคุณสมบัติของอาจารย์เลลี่นะครับก็คืออาจารย์เลลี่เนี่ยถ้าดอสติดเขาจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอ้โหแต่ตัวนี้ครับเพียงแค่ล้มลงกลายเป็นแบบวิญญาณถ้าโดนผีเข้าสิงนี่บอกเลยว่าเลือดลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าจุดเด่นของบรู๊คเนี่ยจริงๆแล้วนะครับนี่เลยคุณสมบัตินี้เลยนะครับทุกครั้งที่มีการแช่แข็งนะครับผมบรู๊คจะได้เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมรี skill หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอย่างเช่นแบบถ้าศัตรูสองตัวนะครับบุกเข้ามาหาบรู๊คแล้วบรู๊คกด skill หนึ่งเปี้ยง แช่แข็งทีเดียวสองตัวเนี่ยเลือดเด้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมเกาะเนี่ยก็จะ buff อีกด้วยนะ เออเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการแช่แข็งนะครับ เกาะเนี่ยจะ buff ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าเราแช่แข็งศัตรูห้าครั้งนะครับครบห้าครั้งเนี่ยโล่เราเนี่ย max สุดนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอเคสรุปคุณสมบัติโดยรวมของบุ๊กนะครับพูดง่ายเลยบุ๊กเนี่ยมีจุดแข็งก็คือถ้าเกรดสมบัติมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บุ๊กจะโหดมากๆนะครับไม่สนว่าตัวละครตัวนั้นจะเป็นใครนะถ้าบุ๊กอยู่ในธงแล้วเกรดธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาไม่ลงนะครับผมเอาบุ๊กไม่ลงมีทางเดียวก็คือต้องเดินหนีนะต้องเดินหนีบุ๊กไปเลยไม่ต้องไปเล่นกับบุ๊กนะครับก็อารมณ์คล้ายๆกับโดฟามิงโก้ไหมที่แบบว่าเวลาโดฟามิงโก้นะครับผมกลางใยอย่างเงี้ยเออเราไม่ต้องไป fight นะครับบุ๊กก็เหมือนกันอารมณ์คล้ายๆกันเลยนะครับผมถ้าบุ๊กอยู่ในธงแล้วเกรดธงมากกว่า แปดสิบ นะครับผมก็อย่าไปเล่นกับบุ๊กเดินหนีบุ๊กไปเลยนะอันนี้คือข้อแนะนำจากผมนะครับผมโอเคนะผมส่วนเซตเหรียญที่ผมใส่ให้กับบุ๊กเนี่ยเป็นเซตเหรียญเอ่อไคโดนะผมรี skill หนึ่งเนาะเน้นรี skill หนึ่งแบบแช่แข็งแบบรัวๆนะครับผมทุกครั้งที่เราโดนโจมตีเนี่ยเราก็จะแบบรี cooldown skill หนึ่งนะครับผมเออคือฮิตละ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือผมใส่พลังป้องกันแบบ max สุดเลยนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออบุ๊กไม่ต้องการพลังโจมตีนะครับเพราะว่าบุ๊กเนี่ยเขามีสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่แล้วนะใครทำให้บุ๊กล้มไว้ก็ระวังตัวนะครับผมโอเคส่วน sup ที่ผมใส่ให้กับบุ๊กนะครับผมเป็น sup สีแดงล้วนนะครับเป็นเกตเตอร์กลุ่มหมวกฟางโซออนแกนไลน์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคนะผมไปดู gameplay เกมแรกกันดีกว่าครับ
俺は
どんな試練も今のため。
海賊王になる男だ。俺は
どんな試練も今のため。
โอ้โหฝั่งตรงข้ามมีคิงแล้วคิงเขาน่าจะมาธงกลางหรือเปล่า เออเดี๋ยวธงแรกผมคิดว่าบิ๊กมัมน่าจะเติมเกรดให้นะผมว่าผมไป support คิงดีกว่าเผื่อคิงได้ธงกลางไงเออแล้วเราก็จะได้ยืนให้เลยไปครับ ไปเร็วคิงบินไปบินไปสวยไปเลยครับตามไปด่วนด่วนเลยใครมาอุ้ยฝั่งตรงข้ามคิงก็มา ชิบหายแล้วใครจะได้ธงกลางไปใครวะทีมเราอยู่แล้วเออมาธงกลางอะไรโซโลเห็นหน้าบัสดามออเคสตราอุ้ยไม่โดนเดี๋ยวมาตื่นขึ้นมาไอ้หนูดอทดอทอุ้ยไม่ล้ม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 อ๋อใครวะแช่แข็งวะฮัลโหล skill เออไปหนาวจากยมโลกยังไงล่ะแล้วก็ skill หนึ่งต่อเนื่อง อุ้ยเดี๋ยวเกรดเรายังไม่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยชิบหายละ ชิบหายละเชี่ยโดนคิงหนึ่งธงสวยเอาโอเคละรู้วิธีการฆ่าบุ๊กละโอเคปล่อยให้แช่แข็งแล้วก็โดนพายุทะเลทรายพัดตายไปซะ เออเฮ้ยเลือดสวยบิ๊กมัมหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนด่วนๆดึงธงครับดึงธงสวยเฮ้ยบิ๊กมัมทีมเรานี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงคิงได้ยินเสียงคิงเคาน์เตอร์ไผ่หนาวจากยมโลกโซโซลิด skill หนึ่งต่อเนื่องสิครับเฮ้ยเดี๋ยวลูฟี่มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกรดมากกว่าแปดสิบยังเกรดมากกว่าแปดสิบยังมากกว่าแปดสิบเออมากกว่าแปดสิบแล้วแล้วก็ skill หนึ่งอย่างนี้ไงเฮ้ยได้เสียงน้องอุตะเสียงน้องอุตะ ชิบหายแล้วมา อะไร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 น้องเกรดธงมากกว่าแปดสิบเนี่ยไม่ได้กลัวใครอยู่แล้วมามาปะล่ะอย่าหนีมาจังหวะนี้ใครก็ได้มาเลย มาโอ้โหเงาแล้วเราชิบหายแล้วพายุมาหนีก่อนสิครับผมหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหดึงธงดึงธงหวังว่าพายุคงไม่มาทางนี้เอาชิบหายแล้วพายุมาทางนี้โอ้โหเอ้ย อุ้ยเติมเกตเติมเกตเติมเกตมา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 ปะล่ะใครจะมาใครก็ได้จังหวะนี้มาเล่นด้วยหน่อยเอามาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะทำซ่านะคิงนะอุ้ยไอหมอนี่เคาน์เตอร์ไงเรามีเคาน์เตอร์นะเรามีเคาน์เตอร์นะเพื่อนเรามีเคาน์เตอร์นะเราไม่ได้กลัวอยู่แล้วอย่างนี้ไง สวยครับสวยครับโอ้โหธงนี้ไม่เสียแน่นอนมาเลยมาเลยธงนี้ไม่เสียหรอกเอา skill หนึ่งสิครับผมเออต่อเนื่องสวยงามมากนะครับผม บิ๊กมัม บิ๊กมัมดูธงด้วยนะเดี๋ยวผมแบบจัดการธงกลางเองเออเลือดเราไม่ลดนี่แหละจะลดก็เพราะไอ้พายุทะเลทรายนี่แหละโอ้โหไม่ตายเพราะศัตรูหรอกจะตายเพราะทะเลทรายชิบหายละมาธงกลางมาเลย เคาน์เตอร์รอ slow อะไรอะไรอาชูล่าดอทไงดอทไงแล้วก็ skill หนึ่งอย่างนี้ไงโอ้ย อุตะมาจากไหนอะโอ้โหลูฟี่มาชิบหายแล้วดอทต้องระวังตัวโอ้โห ลูฟี่อันตรายกับบูมากครับเราต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะอันตรายอันตรายเดี๋ยวก่อน skill หนึ่งเรามาไงเพื่อน skill หนึ่งเรามาอย่างนี้ไง โอ้โห เลือดเกือบเต็ม สวยบิ๊กมัมสวยมากสวยมากสวยเคาน์เตอร์รอเลยเอ้าไอหมอนี่ไม่โดนเราเลย แช่แข็งแช่แข็งเออลูฟี่โดนลูฟี่โดน skill หนึ่ง skill หนึ่งโอ้โหเรียบร้อยสามสองหนึ่งโอ้โหวิญญาณออกจากร่างครับผมโอ้โหตายตอนจบพระเอกตายตอนจบอยู่แล้ว โอ้โหเรียบร้อยนะครับอือหือ ก็คือหลักๆแล้วก็คือบิ๊กมัมนะถ้าเราไม่มีบิ๊กมัมเนี่ยเราก็เติมเกรดยากเหมือนกันนะบุ๊กเติมเกรดค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับผมเออไม่ค่อยแบบเติมเกรดเร็วเท่าไหร่นะแมตช์นี้นะผมดึงธงไม่ได้นะครับผมแต่ว่าฆ่าบ่อยเหมือนกันนะเวลแปดสิบนะครับผมนี่บุ๊กเวลแปดสิบนะโคตรโหดเลยนะครับผมโอ้ขอบคุณบิ๊กมัมมากนะครับผมถ้าไม่ได้บิ๊กมัมเนี่ยเราก็แย่เหมือนกัน
どんな試練も今のため。
私はポイズンピン。
โอ้โหทำไมฝั่งตรงข้ามทำไมมีน้องแมวน้ำด้วยอะเนี่ย โอ้ตัวตึงตัวตึง โอ้ยทีมเรามีสายวิ่งโอ้โห สายวิ่งกับน้องหนูไปครับไปสิครับรออะไรเอาบิ๊กมัมไม่ดึงธงแรกเหรอ โอเคงั้นผมเติมเกตธงแรกเองก็ได้ครับ
ちゃいます。
โอ้โหต้องระวังระวังระวังต้องระวัง เฮ้ยคิงแต่ธงกลางอุ้ยเสียธงกลาง โอ้ยต้องเติมเกตก่อน โอเคเต็มละไปครับ ไปไปไปเฮ้ยคิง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 เดี๋ยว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 มาปะเนี่ย โอเคไปครับอุ้ยไปเลยเฮ้ยทงนู้นทงนู้นทงนู้นไปด่วนๆไปด่วนๆไปด่วนๆ ไปครับไปครับไปครับมา มา เอาก็ skill หนึ่งสิครับผมอุ้ย อะไรวะบิ๊กมัมชิบหายแล้วดึงธงทันไหมเนี่ยไม่ทันแน่เลยเคาน์เตอร์ โอ้ยเคาน์เตอร์พลาดชิบหายละ ชิบหายละนี่นี่นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราต้องอยู่ในธงเราต้องอยู่ในธงเออออกนอกธงแล้วเราเป็นอันตรายชิบหายละอยากได้ธงกลางมากลูฟี่ช่วยหน่อย help ลูฟี่ help ด่วนๆ จัดการคิงโอ้ย แช่แข็งบิ๊กมัมจัดการเลย เออเนี่ยตั้งสวยๆละ จัดการเลยนะบิ๊กมัมโอเคมา เอาบิ๊กมัมทำไมยืนนิ่งอ่ะโอ้โหเออแช่แข็งไม่โดนใคร ไม่โดนเอาไอหมอนี่ใกล้ตายอ๋อเคาน์เตอร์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 เออไม่โดนใครอีกเอาเอา bullet bullet เอายืนช็อตอะไรกันสองตัวเนี่ยหนีก่อนหนีก่อนเราออกนอกธงไม่ได้เราออกนอกธงไม่ได้ โอ้เออฮะ โอ้ยอาจารย์เซโต้ต่อยเราเหรออืมเจ๋งนี่เจ๋งอยู่แล้วอาจารย์ก็แช่แข็งไปสิเอ้ย เฮ้ยน้องอุตะแอบมาได้ไงเข้าธงก่อนกลับธงด่วนๆกลับฐานกลับฐานด่วนๆครับ มา มากลับฐานแล้วน้องอุตะมาเลยมามานี่มานี่มานี่มามามาสู้กันในนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วติดบูด้วยมา skill หนึ่ง skill สองครบ ครบเครื่องอย่างนี้ไงโอ้โห มันเลยไม่ได้กลัวอยู่แล้วอาจารย์เลลี่ไปดึงธงเถอะผมกันไหวบิ๊กมัมเหรอ เอาบิ๊กมัมช็อตเราไม่ได้นะ <laughs> เอามาอีกคนแล้วเหรอ นี่คือเหยื่อรายที่สอง อุ้ยออกก่อนออกก่อนรอรอแล้ว skill หนึ่งเอากดเร็วไปหน่อยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรดธงมากกว่าแปดสิบนี้ยังไงเราก็แจ๋วอยู่แล้วไงเออแล้วก็ ไผ่หนาวจากยมโลกโซโซลิด เจ๋งนี่เจ๋งอยู่แล้วครับเจ๋งอยู่แล้วครับเจ๋งแบบนี้ต้อง skill หนึ่งเอาไปกินเอา ดอทได้ไง ดอทได้ไงตัวตึงเอาไคโดมาอีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะอืมอืม มาจังหวะเอาไม่ได้กลัวอยู่แล้วเดินบวกพิษไปเลยเออเราไม่ติดสถานะเอาไคโด damage อย่างเบา โอ้โหแบบนี้ skill หนึ่งเรามาไง skill หนึ่งเอาดอทได้อีก โอ้โหเอา โอ้โหสามสองหนึ่งแช่แข็งโอ้โหไม่โดน เฮ้ยกำลังจะสู้กับไคโดซะหน่อยหมดเวลาก่อนนะผมโอเค โอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แบบนี้ เออเกรดธงมากกว่าแปดสิบนี่บูก็ตึงๆเหมือนกันเนี่ยเออตึงๆพอๆกับ อี เอ็กซ์ เลยนะครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อนี่บุ๊กตัวละครระดับ legend นะเฮ้ยไม่ใช่ อี เอ็กซ์ มันจะเวอร์ไปไหนอ่ะมันสู้ได้กับทุกตัวเลยอ่ะบิ๊กมัมไคโด โซโลแชงนะครับแบบนี้ฆ่าไปสามดึงไปหนึ่งโอ้โหขอบคุณบิ๊กมัมมากๆขอบคุณบิ๊กมัมที่เติมเกรดไว้ให้นะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับผม
頼ってくれて
どんな試練も今のため。
ありがとう。
โอ้โหแมตช์นี้ทีมเราไม่มีสายโล่นะครับผม ฝั่งตรงข้ามเขามีบิ๊กมัมด้วยมีคิงอีกคิงต้องไปธงกลางชัวร์ทีมเราไม่มีคิง ใครจะไปธงกลางก็ต้องเป็นวิต้าอยู่แล้วเออแต่เราต้องเติมเกรดธงแรกอะดิ โอ้เอ้ยใจจริงก็อยากเล่นธงกลางอยู่นะ โอ้ต้องทำหน้าที่ของเราก่อนครับต้องทำหน้าที่ของเราก่อน นั่นไงคิงมาธงกลางจริงๆด้วย
調子に乗っちゃいます。
โอ้เอ้ย ขออนุญาตยืมเติมเกรดก่อนละกันนะผมไม่รู้จะไปไหนเออสองธงนี้เราน่าจะกันได้สบายอยู่ละ นะครับ เอาเฮ้ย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 คิงจะมาเหรอไอหมอนี่ไอหมอนี่มามาเราอยู่ในธงละ มามามาเร็วเร็วเร็วเคาน์เตอร์จะมาหรือไม่มากันแน่เนี่ยไอหมอนี่ยังไงยังไงเอาเฮ้ยโอ้โห โดนไปสองดอกเกือบตายโอ้ไม่เป็นไร โอเคเพื่อนเราเกิดใหม่มาอุตะก็ได้มามามา เหงาไม่รู้จะไปไหนมาเลยอุตะเคาน์เตอร์ไงโอ้โหอุตะติดโล่อุ้ยเอา อย่านะอย่านะอุตะนะเอาโล่แตกโล่หายนี่ก็แช่แข็งได้สิครับก็สวยเซ่แบบนี้ ใจเย็นยืนนิ่งก่อนนะอุตะนะยืนนิ่งก่อนมามามา ดอทสบายอยู่แล้วอุตะ ไหว ไหวหน้าไหวหน้ามาเลยเกียรติตรงมากกว่าแปดสิบยังไงเราก็เก่งอย่างนี้ไง อย่างนี้ไงอย่างนี้ไงแช่แข็งเอาติดบูทแล้วก็แข็งไปอีกทีนึงเออ ติดบูทติดบูทแล้วตีแรงขึ้นหรือเปล่าอุตะมาบวกกันหน่อยมาเลยเอาอุตะหนีไปไหนเอาวิต้าโอ้โหวิต้าสวยมากๆโอ้โหขอบคุณครับ โอ้โหถ้าไม่ได้วิต้านี่คือโอ้โหมาได้ธงกลางละได้ธงกลางละ เออขอบคุณวิต้ามากครับโอ้โหเบอร์แปดตึงจัด โอ้โหวิต้าตึงมากสวยไคโดมาเดี๋ยวเคาน์เตอร์ให้เดี๋ยวเคาน์เตอร์เองมาเลยคิงยมมาโลกโซโซลิดมาเดี๋ยวยืนธงให้โซโลก็แช่แข็งได้เหมือนกันมาไคโดปล่อยเลยยืนเองยืนได้ยืนไหวยืนไหวมามาโซโลมาอุ้ยตอนนี้อันตรายมากเกตธงเรายังไม่ถึงแปดสิบสวยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวดอทเอาแช่อุ้ยโอ้ damage เบามากโอ้ยโซโลมาเลย
こりゃ
มา อี เอ็กซ์ เหรอ อี เอ็กซ์ สายหมัดเหรอมามามาเล่นกันหน่อยมาเล่นกันหน่อยเอาหนีเอาโซโลหนีได้ไงเฮ้ย อี เอ็กซ์ สายหมัดนะนั่น โอ้โหเราเลเวลแปดสิบเองนะเนี่ย โอ้ยอุตะอุตะมาได้ข่าวว่ามอบสถานะเก่งเหรอมานี่มาเล่นกันหน่อยมา มาเอาอุตะก็หนีไม่ต้องหนีเอาตามมาเองจัดไป skill หนึ่งอุตะหนีไปไหนอะโอ้โหโซโลไผ่หนาวจากยมโลกโซโซลิดเรียบร้อยครับกาธงกาธงด่วนๆคิงมาละคิงมาแล้วอุชิบหาย skill dodge เราโดนคิงเตะแน่สามสองโอ้โหชิบหายละเฮ้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะผมบุ๊กเนี่ยสามารถตีคิงหลุดธงได้ง่ายมากๆหนึ่งสองสามอย่างนี้ไงโอ้โหมามาปะล่ะ มาปะล่ะเอาแช่แข็งสิครับผม เฮ้ยได้ยินเสียงไคโดเออไคโดเหรอไคโดเหรอหืมก็แช่แข็งไปอย่างนี้ไงโอ้โห เรียบร้อยนะขอบคุณเบอร์แปดมากโอ้โหวิต้าอย่างตึง โอ้โหสวยมากๆโอ้โหได้เล่นธงกากแล้วก็รู้สึก รู้สึก happy มากๆครับโอ้โหวิต้าดึงไปสองฆ่าไปเจ็ดโคตรโหด โอ้โหวิต้าทำไมมันตึงอย่างเงี้ย คะแนนแปดพันเลยเหรอ โอ้โห ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะ วิต้าวิต้า โอ้โหวิต้าเวลร้อยแล้ว boost ยังไม่ boost สองด้วย โอ้คิงโอเคคิงสองเหรียญ ซับเท่าไหร่ซับร้อยห้าสิบสองโอ้โคตรโหดเลยนะครับผมโอ้วิต้าโหดจริงนะแมตช์นี้นะผมเราก็ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะผมก็แค่ดึงธงธงแรกนะแล้วก็เดินเติมเกจอย่างเดียวนะผมแล้วก็ขยันแช่แข็งศัตรูเอานะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปรีวิวไกด์บุ๊กนะผมก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันใหม่ See you again goodbye ครับ